สวัสดีครับผม คนใส่ไฟ Custom Light Design นะครับ วันนี้จะแหวกแนวหน่อยจะมาทำกระจก พับไฟฟ้านะครับ ผมจะแปลงจากรถตัว S กระจกตัว S เนี่ยแปลงเป็นเพิ่มมอเตอร์เข้าไป แล้วก็ทำเป็นพับไฟฟ้า แล้วก็จะเพิ่ม ไฟ Daylight ไฟเลี้ยววิ่งนิดหน่อย ไหนๆก็ได้รื้อแล้วก็จัดเต็มไปเลย ก็อันดับแรก ก็มาเลื่อนก่อนเลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองทำดูบ้างก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับผม วิธีการถอดกระจกนะครับ ต้องถอดตัวแผงประตูออกก่อนนะครับ จะมีน็อตจุดนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ จุดนี้จุดหนึ่งจะอยู่ด้านในนะครับ ผมต้องแกะออกก่อน แล้วก็ตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งเป็น3จุดนะครับที่ต้องมีน็อตยึด เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันก่อนนะครับ แกะพักแขนออกก่อนนะครับ อันนี้คือน็อตตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่2จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับตัวที่2แล้วก็ตัวที่3จะอยู่ตรงมือเปิดประตูนะครับผม นี่ครับขันน็อต3ตัวนี้ออกแล้วก็จะถอดแผงประตูออกได้ครับผม จะมีกิ๊บเป็นสกรูเกลียวอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมถอดออก เปิดออกมาก็จะเห็นน็อตเบอร์13ตัวนะครับผมที่ยึดกระจกอยู่ แล้วก็ทำการขันน็อตเบอร์13ตัวนี้ออก แล้วก็ปลดปลั๊กนะครับผม ก็สามารถถอดกระจกออกได้เลย ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็ต้องถอดแผ่นกระจกเงาออกก่อนนะครับผม ก็ ดันไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ครับผม ดันให้สุด แล้วก็มันจะมี เราส่องเข้าไปมันจะเห็นตัวกิ๊บล็อกอยู่ครับผม ตัวแป้นล็อกที่มันล็อกกัน แล้วก็แค่ใช้ไขควงแบนงัดมันออกจากกันนะครับผม เดี๋ยวมันก็หลุดออกมา เนี่ยครับ ตรงนี้ งัดออกได้เลยครับผม ไม่ต้องกลัวหัก ถ้าหักก็ซื้อใหม่ครับผม อันดับต่อไปก็ เปิดฝา ปิดตรงนี้ออกนะครับผม เปิดออกมาเราก็จะเห็นน็อตยึดตัวแป้น3ตัวนะครับผม น็อตตัวยึดแป้น3ตัว แล้วก็ขันน็อต3ตัวนั้นออกครับผม มันจะติดปลั๊กนะครับ เราจะถอดไม่ได้ ผมจะไม่ตัดสายไฟนะครับผมจะใช้วิธี ปลด ตัวพินออกจากตัวปลั๊กนะครับผม วิธีปลดก็ง่ายๆครับ แงะตรง ล็อก ตรงฝาล็อกมันออกนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆเราดูด้วยสายตาเราจะมองเห็นว่าตรงไหนคือฝาล็อก มันสามารถแงะออกได้นะครับผม แงะออกแล้วเราก็ค่อยถอดพินออกมา ไม่ต้องตัดสายครับผม เนี่ยครับ มันจะเป็นฝาล็อกด้านบน เราแค่แงะให้มันเปิดออก แล้วเราก็สามารถแงะถอดพินออกได้เลยครับผม ต่อไปก็จะมีน็อตยึด ตัวครอบกับตัวแป้นมอเตอร์นะครับ 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ตัว ก็จะเหลือแป้น ตัวแป้นปรับ กระจกนะครับผม ก็มีน็อตอีก 3 ตัว ครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของแป้นพับตัวเดิมนะครับผมจะไม่มีมอเตอร์นะครับ จะเป็นเกลียวสปริงเฉยๆ ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นมอเตอร์นะครับผม ก้อนคูลูสีดำๆตรงกลางนั่นคือมอเตอร์นะครับผมที่มันจะพับไฟฟ้าให้เรา โอเคครับ หลังจากนี้ผมจะ ตัด ทำชิ้นส่วนที่จะใส่ตัว Daylight ก่อน Daylight ไฟเลี้ยววิ่งก่อน เพราะไหนๆก็รื้อแล้วใส่ให้มันครบเลยแล้วกัน ผมก็จะใช้อะคริลิกแท่ง กัดลายนะครับผม แล้วผมจะใช้ความร้อนเป่าดัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงกับตัว ครอบกระจกนะครับผม เสร็จแล้วผมก็จะเก็บสีดำด้านล่างก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบระบบไฟก่อน อันนี้ก็ไฟสีขาว อันนี้ก็ไฟเลี้ยววิ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองประกอบเข้าแป้นแล้วลองพับลองเปิดดูนะครับ ตัวมอเตอร์มันมีวงจรเป็น stopper ของมันมาในตัวนะครับผม คือเราจ่ายไฟสามารถจ่ายไฟแช่เข้าไปได้เลย พอมันเปิดออกสุดแล้วมันจะตัดการกินไฟของมันเองครับผม แล้วก็พอเราสลับขั้วไฟให้มอเตอร์มันหมุนกลับมาพับกลับเข้ามา เราก็แช่ไฟไว้ได้เลย พอมันถึงจุด สุดท้ายของมัน มันก็จะตัดการกินไฟของมันเองนะครับผม มันก็จะหยุดของมันเอง มอเตอร์มันจะไม่ไหม้ครับผม ติดตั้งเข้ารถแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม ตัวสวิตช์พับกระจกผมจะใช้เป็นสวิตช์2ทาง3ขานะครับผม เพื่อให้เอาไว้สลับขั้วมอเตอร์ให้มันหมุนกับซ้ายขวาผมจะใช้รีเลย์ ทำให้ขั้วไฟมันสลับข้างกันเวลาปิดเปิดกระจกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น daylight สีขาวนะครับผม ไฟเลี้ยววิ่ง ประมาณนี้ครับผม เท่ไม่เหมือนใครครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแท้มาใส่ DIY อย่างเดียวครับผม ขอบคุณครับ